สวัสดีครับทุกคน หิวข้าวกันหรือยังครับวันนี้ผมทำอาหารทานเองผมจะทำ ข้าวราดกะเพราไก่ไข่ดาวนะครับอันนี้ก็คือ เครื่องปรุงทั้งหมดของเรานะครับ ก็จะมีไก่มีใบกะเพรามีพริกชี้ฟ้ามีกระเทียม มีน้ำปลาน้ำมันหอยพริกไทยแล้วก็น้ำตาลนะครับตอนที่ขาดไม่ได้คือไข่ไก่นะครับ ครับเบื้องต้นก็คือ เอาไก่สับแต่ตอนนี้ผมใช้เครื่องบดแทนนะครับ จะได้เร็ว ได้แล้วนะครับไก่เราหมักไก่ด้วยน้ำมันหอยนะครับ นักหน่อยหนึ่งน้ำปลา นะครับ แล้วก็น้ำตาลทราย นะครับนิดหน่อย นะครับหมักทิ้งไว้สัก พักหนึ่งนะครับ ตำกระเทียมก่อนครับ กระเทียมแหลกได้ที่ใส่พริกชี้ฟ้าลงไปตำคู่กันเลยครับ ตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมัน สักหน่อยหนึ่ง นะครับ พอกระทะร้อนเรา ก็จะเอากระเทียมกับพริก ที่เราทำได้ลงไปผัดนะครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ ใส่ไก่ครับ ช่วงนี้ใช้ไฟกลางก็พอนะครับเพราะว่าถ้าไฟแรงเดี๋ยวไก่จะไหม้ นะครับก็ผัดไปเรื่อยๆจนที่ว่าไก่สุกนะครับ ไก่สุกได้ที่นะครับเติมน้ำปลาครับ น้ำมันหอยนิดหน่อย แล้วก็น้ำตาลนิดนึงนะครับ แล้วก็ชิม น่าทานมากเลยนะครับ ผัดกะเพราไก่ ตามด้วยไข่ นะครับ เลยไข่แตกไปนิดนึงไม่เป็นไร แล้วก็ปรับไฟอ่อนเลยครับ อันนี้ครับ ไข่ดาวหน้าตานีเยิ้มๆทีนี้เราก็ตักข้าวใส่ถ้วยนะครับใครจะเป็นถ้วยทรงสูงทรงอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ปาดข้าวให้เรียบนะครับคว่ำจานที่เราจะจับจานลงไปแล้วเราก็คว่ำ นะครับเอาข้าวมาแบบนี้นะครับ สวยๆครับ แล้วเราก็ตักผัดกะเพรานะครับยั่วๆเนี่ยครับราดข้าวไปเลยครับ นะครับมุมใดมุมหนึ่งก็ได้หรือจะราดให้มัน ทั่วหมดเลยก็ได้อันนี้เราทำเองเราก็เลยไม่หวงเครื่องนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือ ไข่ดาวนะครับพร้อมเสิร์ฟครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับแล้วก็ไข่ดาวก็เหยาะซอสหรือน้ำปลาตามใจชอบนิดหน่อยนะครับ ฟินแน่นอนอร่อยแน่นอนครับสวัสดีครับ